สวัสดีครับทุกคนครับพบกับเกมเซลดากับการแก้ปริศนาศาลเจ้านะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ใกล้ๆกับศาลเจ้าแห่งหนึ่งแล้วนะครับมันจะอยู่ค่อนข้างที่จะตรงกลางด้านซ้ายเล็กน้อยนะครับเนี่ยฮะจะอยู่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวซูมใกล้ๆอีกทีหนึ่งนี่ฮะ แล้วก็กระโดดลงไปเลย ศาลเจ้านี้ชื่อว่าโมลาตาเนียนะฮะ โอเคเข้าไปด้านในกัน ลงมาแล้วนะฮะก็คล้ายๆเป็น เกมโหดมันห้าไปเลยวู้ฮู้ <laughs> แหม ผู้สร้างที่เข้าใจสร้างเหลือเกิน อันนี้ต้องโยกใช่หรอวะ อ๋อโยก โอเค แล้วทำไมมันเอียงอย่างนี้ <laughs> โอเคผ่านมาด้วยดีต่อไปอันนี้อะไรอันนี้ยิงธนู โอเค มีหีบอยู่ อันนี้ได้อะไร ได้หอกแต่ว่า ของเราเต็มบวกกับหอกพลังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่เอา อันต่อมานะฮะก็ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเซ อ๋อ อย่างนี้ก็ได้ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะโดนเราให้มันนิ่งๆ เดี๋ยวมันจะโดนเรานะฮะระวัง โอเค แล้วก็อีกอันนึงมีหีบอยู่ตรงนี้ อ๋อเอาไปเก็บได้ฮะนี่ไง เก็บ <laughs> เอาไปเก็บของข้างบน ธนูยิง โอ้โหอันนี้ก็เพิ่มพลังอยู่นะแต่ของเราก็มีเยอะแล้วแหละเต็มไม่เอา อ่ะ จุดหมายต่อไปฮะอันนี้ ก็มันจะเลื่อนลงมานะฮะ ก็ เฮ้ยเกือบตก โอเคมีหีบอีกอันนึงอยู่ตรงนู้นนะฮะ เอามาให้สุด โอเคแล้วเราก็ลงไปเอาหีบกัน โอ้300 รูปีฮะ แล้วก็เหมือนเดิมฮะวิธีเดิม โอเค ทีละขั้นเป็นบันได นะ โอเคผ่านแล้วและอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเรียกอันนี้ลงมา ถ้าเรามีธนูไฟหรือว่าอาวุธประเภทไฟ ก็น่าจะใช้ได้นะผมว่าเดี๋ยวขอลองทดสอบก่อน เนี่ยใช้หอกไฟ ได้ไหม ได้ครับไม่ต้องมีนะ โอเค ถ้าไม่งั้นเราก็ต้องใช้ธนูฮะธนูเพื่อให้มันลงมาโอเคอันนี้เราผ่านแล้ว ไม่เปิดวะ <laughs> ดันเข้าโอเค ฮ่าฮ่าผ่านแล้วครับ ก็ดูแล้วเหมือนตื่นเต้นดีนะ <laughs> เพราะว่าไม่พลาดด้วยนะรอบนี้นะฮะ สนุกดีครับแบบนี้ใช้ความคิดเล็กน้อยนะไม่ต้องใช้ความคิดเยอะ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย